ไอฉาบฉวยชนนะวูหลิงมาแล้วเห็นไหมข้างหน้า หน้า มาแล้วเพราะฉะนั้นผมไม่จำเป็นที่จะต้องมาทดสอบขับวูหลิงขึ้นดอยสุเทพ ไอ้ที่ผมบอกในคลิปก่อนผมไม่ได้มาขึ้นดอยสุเทพคุณเข้าใจไหม เออกระจอกเส้นทางเนี้ย ผมจะไปโลหะปราสาท คือเดี๋ยวนี้ใครๆก็ทำตามกันเอารถมาขึ้นดอยสุเทพ ซึ่งจริงๆมันไม่ต้องทดสอบด้วยซ้ำเพราะว่า อี วี มันไปได้แต่ไอ้สมองหมาปัญญาควายที่มันไม่เข้าใจ อี วี ก่อนหน้านั้นมันคิดว่าไปไม่ได้ซึ่งผมก็ได้พิสูจน์แล้วและหลายคนก็ได้พิสูจน์แล้วเพราะฉะนั้นมันจบไปแล้ว เรื่องการเอารถมาขึ้นดอยแล้วทำคอนเทนต์ แล้วแย่งกันชิบหายเออแย่งกันเหมือนหมาแย่งจานข้าวเหมือนที่เสรีพิสุทธิ์บอกอะคอรมอแย่งกันเนี่ย ไอ้พวกนี้ก็ไม่ต่างกัน ซึ่งมันก็ไม่ผิดหรอกมันเป็นวิธีหาเงินของแต่ละคน แต่มึงหัดคิดอะไรที่มันสร้างสรรค์บ้าง นะ มึงไม่ต้องมาทำตามหรอกที่ว่าเปิดมาปุ๊บเอ้ยคลิปนี้ไม่ได้รับการสนับสนุนแต่อย่างใดหรืออะไรต่างมึงบอกไปเลย ว่าคลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากนู่นนี่นั่น มึงไม่ต้องกลัวที่จะอาย นะถ้ารถนั้นมันดี และอย่าลังเลใจที่จะด่าแม่มันถ้ามันไม่ดี แค่นั้นเอง ผมอาจจะดูเหวี่ยงในวันนี้นะเพราะว่าผมเครียดมาก แปดโมงกว่าผมต้องตื่นมาเพราะเสียงกลอง จากลัทธิเควียเควียซึ่งเรื่องนี้ยาวผมบอกเลย เรื่องนี้จะยาวแต่ยังไม่ใช่สิ่งที่ผมจะต้องพูดตอนนี้ สำหรับคนที่อ้าว จี เอ ซี นี่ว่าเอ้ย จี เอ ซี AION Y plus มึงไม่รอให้กูได้ทดสอบเลยเหรอ โอ้ยทดสอบเรียบร้อยแล้ว แล้วบอกกู ว่าจะหยุดมาถึงที่เชียงใหม่ วันที่ห้า ไอ้นี่มันวันที่เท่าไหร่เนี่ยวันที่สาม ก็ดี ผมจะได้ไม่ต้องมาทดสอบขึ้นดอยเพราะผมก็เหนื่อย